ฟังก์ชัน if นะครับ ฟังก์ชัน if เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขทาง ตรรกศาสตร์นะครับ หรือ logic นะฮะ เมื่อตรวจสอบเงื่อนไขแล้วถ้าเป็นจริงก็จะให้ค่าเป็นหนึ่ง ถ้าเป็นเท็จ ก็จะให้ค่าเป็นศูนย์นะครับ มาดูตัวอย่างฟังก์ชัน if กันนะครับ คลิกที่เซลล์ต้องการแสดงผลลัพธ์เลือกฟังก์ชัน if นะครับ แล้วก็คลิก เลือก เซลล์ที่ต้องการ มากำหนดเป็นเงื่อนไขนะครับ เสร็จแล้วกำหนดเงื่อนไขที่เราต้องการเช่นให้เซลล์ วี สอง มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ก็ให้ผ่านนะครับ นอกนั้นก็คือ ตกนะครับ แล้วก็ Copy สูตรลงมาโดยการใช้ Auto Fill หรือลากมุมขวาล่างของเซลล์แล้วลากลงมาได้เลยนะครับ ซึ่งเราเคยได้เรียน การใช้คำสั่ง Copy นะครับ โดยการใช้ เมาส์มาแล้วนั่นเองนะครับ หรือจะ Copy โดยการใช้คำสั่ง Copy แล้วก็ Paste ก็ได้นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์นะครับ เพื่อเราจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ท่านอีก ขอบคุณครับ